ลมเย็นยะเยือก พัดวูบ แม้แต่ในห้องสมุดอุ่นๆ ของปราสาทเอลซินอร์ ฉันเหลือบมองกองหนังสือเก่าแก่ รู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ เสียงกระซิบแว่วมา จงปกป้อง จงปกป้อง ฉันขนลุกซู่ ตำนานเล่าว่า เอลซินอร์ถูกสร้างบนเนินศักดิ์สิทธิ์ และมีวิญญาณปกปักรักษาอยู่ หนึ่งในนั้นคือท่านหญิงอลิซาเบธ ผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด เธอถูกเผาทั้งเป็นในปราสาทแห่งนี้ ว่ากันว่า ใครต่อตามที่เห็นเงาของเธอในห้องสมุด จะได้รับคำเตือนถึงภัยพิบัติที่จะมาถึง ฉันกวาดสายตามองรอบๆ อีกครั้ง คราวนี้เห็นชัดเจน เงาเลือนรางของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่หน้าหน้าต่าง แสงจันทร์สาดส่องใบหน้าซีดเซียว ดวงตาเศร้าสร้อย ฉันรีบคว้าสมุดบันทึก จดทุกรายละเอียดที่เห็น เรื่องราวของเอลซินอร์สอนให้เรารู้ว่า อดีตมักจะทิ้งร่องรอยไว้เสมอ เราควรเรียนรู้จากมัน หรือบางทีเราควรฟังเสียงกระซิบของอดีตบ้าง คุณเชื่อเรื่องวิญญาณไหม